สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับทุกเช้าวันเสาร์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาดิจิทัลสิบแห่งนี้ ท่านผู้ชมครับเคยมีคำถามไหมครับว่าเอ๊ะสังคมนี้อยู่ด้วยความหลากหลายแล้วเนี่ยเราอยู่กันด้วยความสงบสุขจริงหรือเปล่า แน่นอนล่ะครับคำตอบก็คือถ้าหากว่าเราสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกัน ความสงบสุขย่อมมาแน่นอนครับแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่เราไม่พยายามเรียนรู้ซึ่งกันและกัน แน่นอนล่ะครับความไม่เข้าใจก็จะเกิดขึ้น ทำให้เกิดความรู้สึกที่ไม่ดีต่อกันเพราะฉะนั้นรายการเรานะครับเป็นสื่อกลางในการที่จะสร้างความเข้าใจในสังคมพหุวัฒนธรรมและช่วงนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะครับในช่วงของวิถีอัลกุรอานครับ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. صدق الله العظيم.
เมื่อพูดถึงมัสยิดในปัตตานีมีอยู่จำนวนมากมายนะครับ แต่วิถีชีวิตของพี่น้องมุสลิมที่อยู่คู่กันมานะครับกับพี่น้องชาวพุทธในจังหวัดปัตตานีนั้นก็คือมัสยิดบางโงยลางาครับ ซึ่งเป็นมัสยิดที่เก่าแก่ พี่น้องพุทธ พี่น้องมุสลิมอยู่ด้วยกันมาและท่านเชื่อไหมครับว่ามัสยิดหลังนี้เกิดขึ้นจากแนวคิดของผู้ที่เป็นเจ้าอาวาสด้วยเช่นเดียวกัน เราจะไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะครับในช่วงของวิถีมุสลิมไทยครับ
ก็ได้เกิดสงครามขึ้น ครับระหว่างรัฐสยาม กับปัตตานีดารุสลาม ผู้หญิงคนหนึ่งตกลงไปในบ่อร้าง ชาวบ้านก็ไปเจอก็เลยช่วยกันดึงขึ้นมา ที่มือของแกก็ถือคัมภีร์อยู่ พอมาเปิดดูก็ปรากฏเป็นคัมภีร์ที่เขียนด้วยมือ
มัสยิดโบราณบางโงยลางาหรือมัสยิดนัจมุดีน มัสยิดแห่งนี้สร้างโดยไม้แคหรือไม้เนื้อแข็งและไม้ตะเคียน ซึ่งตัดมาจากเทือกเขาสันกลาคีรีใช้หวายแทนเชือกมัดแล้วลากลงมาจากเขา จากนั้นใช้ขวานถากซุงให้เป็นเสาสี่เหลี่ยม ส่วนกระเบื้องมุงหลังคาทำจากอิฐแดง ความงดงามที่โดดเด่นโครงสร้างของมัสยิดทั้งหลังไม่ใช้ตะปูเพียงใช้ไม้เป็นสลักยึด มัสยิดบางโงยลางาจึงเป็นมัสยิดร่วมสมัยลักษณะคล้ายกับศาลาการประเรียนและเป็นสถาปัตยกรรมเดียวกับมัสยิดตะโละมะเนาะวาดีฮุเซนอำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาส และในพื้นที่ยังมีบ่อน้ำโบราณกลองที่ใช้การตีบอกเวลาละหมาดหรือเตือนภัยเมื่อมีเหตุร้ายพื้นที่แห่งนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งของชุมชนพหุวัฒนธรรมที่อยู่กันมาด้วยความสงบสุขอย่างยาวนานเสมอมา
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ผมในนามอิหม่ามมัสยิดนัจมุดดีน หรือว่ามัสยิดโบราณ คือมันมีอยู่สองมัสยิดที่เราเห็นอยู่ในสมัยราชินีราตูอูงู นะครับบินซุลตันมันซุรชะห์รัชกาลที่แปดแห่งราชอาณาจักรปัตตานีดารุสลามได้ครองราชย์ในปี สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด จนถึง สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คือในช่วงนั้นน่ะก็ได้เกิดสงครามขึ้น ครับระหว่างรัฐสยาม กับปัตตานีดารุสลามพระเจ้าปราสาททองได้ส่งกองทัพเข้ามาโจมตีปัตตานีดารุสลามผู้หญิงคนหนึ่ง เขาก็หนีศึกมา ก็บังเอิญ ไปตกลงไปในบ่อร้างไม่รู้ว่ากี่วันแล้วอยู่ที่นั่นอยู่มาวันหนึ่งชาวบ้านก็ไปเจอก็เลยช่วยกันดึงขึ้นมา พอดึงขึ้นมาเสร็จที่มือของแกก็ถือคัมภีร์อยู่พอมาเปิดดูก็ปรากฏเป็นคัมภีร์ที่เขียนด้วยมือสวยมากนะเขียนด้วยมือ ครับก็เลยเอามาเก็บไว้ที่นี่และผู้หญิงคนนั้นก็อยู่ที่นี่ ไม่นานแกก็เสียชีวิต นี่คือจุดเริ่มต้น หลังจากนั้นทางอิหม่ามก็บอกว่าเอออยากจะสร้างมัสยิด สร้างมัสยิดสักหลังหนึ่งที่นี่เพราะว่าชุมชนเราก็เยอะ พอเสร็จสงครามก็เลยเริ่มที่จะสร้างมัสยิดเจ้าอาวาสชื่อว่าท่านหมานตอนนั้นคือเขาอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่โบราณโบราณเลยในชุมชนที่นี่เพราะที่นี่มันมีหกหกหมู่บ้านพี่น้องพุทธสามหมู่บ้าน มุสลิมสามหมู่บ้านท่านหมานคนนี้ก็เป็นคนเดินทางมาจากไซบุรี ไม่ใช่คนที่เดิมนะมาจากไซบุรี เอ่อตอนเป็นวัยรุ่นก็อยู่แถวนี้แหละพระโพธิ์ตั้งชื่อให้ชื่อหมานก็เลยเรียกหมานตั้งแต่วันนั้นมาอยู่มาท่านก็ได้เป็นเจ้าเจ้าอาวาส พอวัดไซขาวเรา ตอนแรกวัดไซขาวอยู่ข้างบนใกล้น้ำตกแต่ไม่รู้ยังไงคือเขาย้ายลงอยู่ข้างล่าง ที่ปัจจุบันนี่แหละวัดไซขาวอยู่ปัจจุบันอยู่มาวันหนึ่งจะสร้างมัสยิดก็เลยแกก็มารู้ออกแบบ ออกแบบกับท่านอิหมัม เพราะว่าจุดนี้มันก็เป็นป่านะมีบ้านก็ไม่กี่หลังคามัสยิดอะไรก็ไม่มี เออก็เลยท่านก็เลยออกแบบมาเออจะสร้างแบบไหนมัสยิดเพราะว่ามันไม่มีตัวอย่างให้ดู ก็เลยออกแบบมาลักษณะที่เราเห็นนี่แหละ นะที่เราเห็น คือรูปร่างคล้ายกับศาลาการประเรียนนะศาลาการประเรียนที่อยู่ในวัดช่วงที่ว่าตอนท้ายๆอยุธยานะครับก็ท่านมันมาออกแบบในช่วงนั้นประมาณปี สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถ้ารวมอายุก็ ประมาณสามร้อยแปดสิบแปดปี ส่วนหนึ่งก็คือเป็นศิลปะ ศิลปะที่ออกมาลักษณะจะดูว่าเป็นมัสยิดก็ไม่ใช่นะจะเป็นโบสถ์ก็ไม่ใช่เพราะว่าจริงๆของที่มีอยู่ในช่วงนั้นก็คือ มัสยิดมิมบาตบ่อน้ำคนโบราณเขาดูเก่งนะเขาดู เขาดูพื้นที่ที่มีตาน้ำ ว่าจุดไหนจะมีตาน้ำเหมือนเหมือนจุดเนี้ยขุดบ่อของโครงการนั้นเนี่ยลึกมากแต่ไม่มีตาน้ำ แม้แค่แค่น้ำซับน้ำซึมประมาณเองก็เลยทำยังไงได้ไม่พอก็เลยปิดฝาแล้วก็ถมดินแล้วก็ปลูกต้นไม้ข้างบน กลองก็ทำมาด้วยเออไม่ใช่ไม่ใช่ไม้ต้นตาลเป็นไม้รู้สึกว่าจะเป็นไม้ขนุนประมาณนั้น เอามาขวานนี่มันเป็น คนโบราณก็ใช้ความพยายามสูงมากตอนแรกตอนที่สร้างนะปีสร้างก็คือสูงกว่าพื้นดินประมาณประมาณหกสิบเซน ไม่ได้ยกพื้นนะแค่แค่สูงกว่าพื้นดินแต่ตอนนี้คือช่วงนี้มันเป็นเนินไงเป็นก็เลยเอาดินข้างข้างบนลงมาลงมาแล้วก็ เสมอกับมัสยิดแล้วแล้วก็ในช่วงนั้นคือไม่มีซีเมนต์ ไม่ได้ลาดพื้นนะแค่ ใช้ทรายรั้วก็ทำด้วยเศษไม้เศษไม้ที่เหลือนั่นแหละที่มาจากจากเครื่องทำทรัพย์มัสยิดนั่นแหละแล้วก็ไม่มีตะปูด้วยเขามัดกับเสา วางวางแล้วก็มัดกับเสา หลังจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นสังกะสีปรับปรุงล่าสุดคือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับโดยกรมศิลปากร เขาเขามาสร้างไอ้ตัวนู้นด้วยอะไรกันศาสตร์ ระบบกันศาสตร์คือเวลาฝนตกนะมันจะสาดเข้าไปมันที่หลังใหม่ก็เลยก็ออกมามาลักษณะอย่างนั้นคือจะไม่เสียภาพถ้าเราเป็นเพิงสังกะสีอะไรประมาณนั้นก็มันก็เสียภาพพจน์ใช่ไหมเอาเป็นแบบนั้นเป็นกันศาสตร์ก็ใช้ประโยชน์ได้ได้ดีอยู่เวลาฝนตกก็จะไม่เปียกเลย ก็เยอะเยอะอยู่โดยเฉพาะจากราชภัฏ ยะลา วิทยาลัยชุมชนมอโดยเฉพาะโรงเรียนสตรีอิสลาม สามสี่พันคนอยู่นักเรียนนะก็ก็มาเป็นรุ่นเป็นรุ่นเป็นรุ่นเลยรุ่นละสองครั้งบัสสองครั้งบัสมีมาจากออสเตรเลียมาจากอินโดนีเซีย แล้วก็ได้มีคณะ โอ ไอ ซี แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ในประเทศเราก็ก็ก็มาแล้วก็จากมาเลเซีย จากมาเลเซียพอดีญาติของแกทำงานอยู่ที่น้ำตกเป็นหัวหน้าน้ำตกอุทยานแกก็เลยมาเยี่ยมญาติแล้วก็ได้ลงมาที่นี่ลงมาแล้วท่านก็มาดูคัมภีร์อัลกุรอานแกบอกแกชอบมากคัมภีร์อัลกุรอานที่บ้านแกก็มีแต่ที่นี่มันจะสวยอีกมิติหนึ่งคือ กระดาษมันไม่ใช่มันไม่ใช่กระดาษไงมันเป็นเปลือกไม้เป็นไม้มาจาก เอ่ออินโดนีเซียจากเกาะชวา เขาเรียกต้นดุลวังทางเจ้าหน้าที่วัฒนธรรมจากอินโดนีเซียนะเขาก็มาเพราะว่าแกทราบข่าวว่าที่ประเทศไทยมีอยู่เล่มหนึ่งแกก็มาดูก็คือคืออยู่ที่นี่ แล้วแกบอกว่าไอ้นี่มันไม่ใช่กระดาษนะถ้าเป็นเปลือกไม้เปลือกไม้ก็เรียกต้นกลูโกแต่พอเอาเปลือกมาเป็นเปลือกดุลวังคนที่เขียนคนมาจากตะวันออกกลาง ชื่อว่าเชคอมุกอนีท่านอยู่ที่อินโดนีเซียแกก็อยู่มาวันหนึ่งท่านก็ออกเดินทางมา จากอินโดนีเซียมาถึงสงขลา ก็ทำเลเหมาะแกก็อยู่ที่นั่น ที่เขียนก็มีศาลาอยู่ มีศาลาณวันนี้ยังมีร่องรอยอยู่ มีศาลาที่ท่านเขียนนั่นแหละ ชุมชนทรายขาวเรามีอะไรเยอะที่จะมาสัมผัสนะครับไม่เฉพาะมัสยิดโบราณมันมีทั้งน้ำตกนะครับโดยเฉพาะถ้าจังหวัดปัตตานีเราก็มีทั้ง มีทั้งทะเลมีทั้งชายหาดแล้วก็ถ้าพี่น้องพุทธก็มาเที่ยวที่วัดทรายขาววัดช่างให้ณวันนี้ก็มีพระอยู่ที่ภูเขาก็เป็นที่สักการะของพี่น้องพุทธที่ปัตตานีเราพิเศษอยู่หลายอย่างนะมีทั้งทะเลมีทั้งภูเขามีทั้งน้ำตกมีทั้งแหล่งท่องเที่ยวเชิงศาสนาเชิงวัฒนธรรมเยอะเพราะฉะนั้นอยากเชิญชวนพี่น้องเรา ที่อยู่ต่างประเทศอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะมาเที่ยวบ้านเรานะอย่ามาเราเพราะว่ามีสิ่งที่ดีๆเยอะนะเเรื่องเรื่องสิ่งที่ไม่ดีไม่ดีมันก็ผ่านไปแล้วมันก็มีแค่นิดเดียวนั่นเองแต่มันก็สร้างปัญหาเพราะว่า สื่อต่างหากไปมองไปมองในแง่ลบทำให้ เราพี่น้องเราไม่กล้าจะมาลงทุนบ้างจะไม่กล้ามาเที่ยวบ้างในภาคใต้เราทั้งๆที่มีของดีเยอะเพราะฉะนั้นสำหรับผมก็ต้องขอเชิญชวนพี่น้องทุกๆคนนะครับมาเยี่ยมในภาคใต้ของเราเพราะตอนนี้ดีขึ้นเยอะแล้วโดยเฉพาะปัตตานีของเรานะครับก็ปัตตานีสันติสุขแดนใต้พี่น้องจะมาก็เข้ามาได้เลยนำคณะมาเข้ามาเรียนรู้ก็มีทางวิทยากรก็บรรยายสรุปให้ก็ได้รับความรู้ไปนะครับผมในนามอิหมัมและก็พี่น้องมุสลิมอิหมัมกอติบบิลาและก็พี่น้องกรรมการเราทั้งหมดในตำบลทรายขาวก็ยินดีต้อนรับคณะที่มาเยี่ยมนะครับครับสำหรับผมเองวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณก็สุดท้ายด้วยคำว่าวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมถ้าหากว่าได้ติดตามการพูดคุยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของฮาลาลนะครับเราได้พูดคุยกันมาเป็นระยะเวลาสองเทปแล้วนะครับและคราวนี้อย่างที่ผมบอกท่านผู้ชมไปนะครับว่าจะมีเรื่องราวของหลักสูตรที่น่าสนใจลงไปอีกนะครับซึ่งวันนี้จะเป็นอย่างไรนะผมได้รับเกียรติจากท่านดอกเตอร์อัสมันตาลีที่จะร่วมพูดคุยกับเราครับสลามุอะลัยกุมครับอาจารย์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับอาจารย์ฮะอย่างที่เราได้ เรียนให้ท่านผู้ชมทราบนะครับ
ครับ
ในเรื่องหลักสูตรการบริหารนะครับในเรื่องของฮาลาลไปแล้วผู้สนับสนุนสปอนเซอร์มีใครแบบไหนบ้างค่าใช้จ่ายเท่าไหร่กลุ่มเป้าหมายการตอบรับเป็นอย่างไร
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้อาจารย์ฮะในความคิดอ่านของสถาบันเองพอในเมื่อหลักสูตรนี้เนี่ยเหมือนกับว่าได้รับการยอมรับนะพอจะรู้ทิศทางว่าไปยังไงแล้วเนี่ยทีนี้ทางสถาบันเนี่ยคิดอ่านยังไงต่อครับในเรื่องหลักสูตรอื่นๆครับอาจารย์
ครับ ครับ เอ่ออย่างที่เราได้คุยเมื่อสองตอนที่แล้วนะครับในเรื่องของหลักสูตรการจัดการระบบกิจการฮาลาลเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
ซึ่งหลักสูตรแรกที่เราเปิดเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของการตรวจสอบ
ครับ
การผลิตอาหารเป็นหลัก
อ่าฮะอาหารเป็นหลักครับ
นะครับ แต่แต่ฮาลาลเนี่ยมันมันไม่ใช่แค่อาหารอย่างเดียวใช่ไหมครับ
มันครอบคลุมทุกเรื่องละ
มันครอบคลุมทุกเรื่องทีนี้ทางสถาบันฮาลาลมอเนี่ยก็จะมีโครงการที่จะเปิดหลักสูตรอื่นๆนะครับซึ่งตอนนี้ก็อยู่อยู่ระหว่างการการดำเนินการอยู่นะครับ
<laughs> ใช่ ครับ อืมครับ ครับ
ซึ่งตอนนี้ที่ที่ตั้งใจไว้ก็จะมีสี่หลักสูตรครับอาจารย์
สี่หลักสูตรใช่ไหมครับมีอะไรบ้างครับอาจารย์เนี่ย
ครับสี่หลักสูตร หลักสูตรสองหลักสูตรแรกเป็นหลักสูตร non degree เหมือนกันก็คือเป็นโลจิสติกฮาลาล
ครับฮะ โลจิสติกฮาลาลเรื่องการขนส่งเรื่องอะไรฮะให้ถูกต้องครับ
โลจิสติกฮาลาลการขนส่ง ใช่ครับ เนื่องจากว่า supply chain ของการการการผลิตสินค้าฮาลาลเนี่ยเริ่มตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเนี่ย
ครับ อืมครับ
จะต้องเป็นฮาลาลร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
ทีนี้เรื่องของโลจิสติกฮาลาลก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่เราจะต้อง
อืม
เอ่อมีความพิถีพิถันในเรื่องของการตรวจสอบซึ่งเราก็ได้ไปจับมือกับทางด้าน
ใช่ครับ ถูก
ไอ ที บี เอส นะครับ
อืม
ภาษาไทยใช้คำว่าโรงเรียนธุรกิจการขนส่งและการค้าระหว่างประเทศ
ซึ่งเขามีความชำนาญทางเรื่องนี้อยู่แล้วครับ
ซึ่ง ใช่เพราะเขาอยู่ภายใต้ในเรื่องของสมาพันธ์ผู้ให้บริการโลจิสติกไทย
อืมครับผม
นะครับดังนั้นเรื่องของโลจิสติกเนี่ยเขามีความเชี่ยวชาญอยู่แล้ว
เชี่ยวชาญอยู่แล้วครับ
ทีนี้เราก็ไปเติมเต็มในเรื่องของฮาลาลเข้าไปก็เป็นโลจิสติกฮาลาล
อื มครับผม
นะครับอันนี้ก็เรียนสี่เดือนนะอันนี้เรียนสี่เดือน
สี่เดือนเหมือนกันครับ
นะครับสองเดือนเรียนภาคทฤษฎีแล้วก็อีกสองเดือนในเรียนภาคปฏิบัติ
ครับ ปฏิบัติ ครับ
นะครับอันนี้ก็อีกไม่นานครับคิดว่าน่าจะ
อ๋อฮะ
น่าจะ ได้รับการอนุมัติจากมหาลัยนะครับแล้วก็หลักสูตรที่สองคือหลักสูตรเป็นฮาลาล
ครับ ครับ
tourism หรือว่าท่องเที่ยวฮาลาล
ท่องเที่ยวฮาลาลครับ
ใช้คำว่าท่องเที่ยวและ การจัดการท่องเที่ยวและบริการฮาลาลเราจะไปเจาะในเรื่องของ การให้บริการที่สอดคล้องกับหลักการศาสนาเช่นในเรื่องของอาหารแน่นอนอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการบริการ
ครับผม อืม ครับ
ตั้งแต่ลงจากเครื่องบินนะแล้วก็มาที่
เครื่องอืม
โรงแรมที่พักก็ต้องมี
ครับที่พักใช่ครับ
อะไรบริการทางด้านศาสนามีที่ละหมาดมีอะไรนะครับ
อืมอืมอืมครับ ครับครับ
แล้วก็ในเรื่องของการจัดฟิตเนสอะไรทั้งหมดเนี่ยนะครับ
อืมครับ
คือคือถ้าจะมองในมิติของหลักศาสนาเนี่ยก็คือจะต้องไม่ไม่มีการปะปนในเรื่องของฮารอมสิ่งที่ฮารอม
อืมอืมเข้าใจฮะเข้าใจ
นะครับ อันนี้ก็เป็นอีก concept หนึ่งที่เราจะต้องไปให้ทำความเข้าใจว่า
ครับ
ประมาณไหนถึงจะใช้คำว่า Muslim Friendly หรือว่า
ครับ
Halal Tourism นะครับหน่วยงานที่เราไป
ครับ
จับมือ เอ็ม โอ ยู เนี่ยก็จะมีในเรื่องของสมาคมการค้าการท่องเที่ยวฮาลาลไทยอาเซียนนะครับแล้วก็จะมีสมาคมการค้านักธุรกิจไทยมุสลิม
ครับ อืม ครับผม ไทม์ครับ
เราจะดูในเรื่องของสถานที่ที่จะไป
อืม
ให้นักศึกษาเราเนี่ยไปฝึกปฏิบัติด้วย
อ๋อครับ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นหลักสูตรที่สองก็สี่เดือนเหมือนกัน
หลักสูตรที่สองครับ สี่เดือนเหมือนกันฮะ
สอง สองเดือนภาคทฤษฎีแล้วก็สองเดือนภาคปฏิบัติเพราะว่าถ้าจะพูดถึงเรื่องฮาลา
ครับ ฮะ
tourism หรือว่าโรงแรมฮาลาเนี่ยอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ครับผมใช่ฮะ
นะเพราะว่าบ้านเราเป็นประเทศที่แบบไม่ใช่ประเทศมุสลิม
ใช่ครับใช่ ใช่แต่พยายามต้องทำให้ดีที่สุด
นะ ให้ดีที่สุด
ใกล้เคียงที่สุดอืม
คือเรามองถึงลูกค้าเป็นหลัก
ใช่ฮะ
เช่นในเรื่องของสถานท่องเที่ยวต่างๆ อย่างเช่นส่วนอันดามันภูเก็ตกระบี่เนี่ยนะครับหรือว่ากรุงเทพมหานครก็แล้วแต่
ครับ
นะถ้ามีกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เป็นมุสลิม
ครับ
จากโลกอาหรับมาจากอาเซียนมาเนี่ยเราจะบริการยังไงให้ประทับใจ
ฮะ ยังไงใช่ ใช่ครับ
และก็ให้เขาสบายใจว่า
ใช่ครับ
มาแล้วเนี่ยเขามีอาหารฮาลา
มีคนดูแลนะเรื่องนี้ถูกต้องเป้าหมายคือตรงนั้นครับ
มีคนดูแลมีอาหารฮาลามีที่ละหมาดและก็ที่สำคัญคือไม่มีสิ่งที่เขาคิดว่ามันมันฮารอมอ่ะคือมาแล้วรู้สึกไม่สบายใจมีแต่สิ่งที่แบบ
ฮารอม ใช่
เออผิดตามผิดหลักศาสนาอย่างเงี้ยเขาก็ไม่อยากมาเที่ยว
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นบางทีบางทีความคิดเห็นไหม
ใช่
บางทีโอเคนักท่องเที่ยวจะลงประเทศไทยก็อาจจะไปประเทศใกล้เคียงบ้านเรา
ที่ ใช่อันเนี้ยเนี่ยเราก็
นะอะไรแบบนี้
อันนี้เราก็จะ
เราก็ถูกต้อง
ใช่เราก็จะเสียเปรียบในเรื่อง
เราจะเสียเปรียบโอเคฮะอีกอีกอีกหลักสูตรนึงอ่ะอาจารย์
อ่า แล้วก็ อีกอีกสองหลักสูตรที่ที่อาจจะไม่ใช่
อีกสองหลักสูตร
non degree อาจจะเป็นระยะสั้นประมาณสามวันสี่วัน
อ๋อครับ
อ่าอันนี้คือสั้นมากเลย
ครับ
นะครับก็จะมีในเรื่องของสปาฮาลา
สปาฮาลาลครับ
สปาฮาลาเนี่ยนะครับซึ่งตอนนี้เรามีอาคารสปาฮาลาต้นแบบที่ปัตตานี
อ๋อเหรอครับ
อ่าตอนนี้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเสร็จแล้ว
เหรอฮะ
จะส่งมอบแล้วครับเป็นตึก
อ๋ออยู่ในอยู่ใน
อยู่ในวิทยาเขตปัตตานี
อ๋อครับ
นะครับก็อาคารเสร็จเรียบร้อยก็เหลือเอ่อ
อันนี้สั้นมากเลยสามสี่วัน
สามสี่วันสำหรับผู้ประกอบการที่จะมาเรียนรู้ว่าเออสปาฮาลาเป็นยังไงเพราะเนื้อหาก็ไม่ได้เยอะมาก
<laughs> ครับครับ เป็นยังไงเขาจะได้ไปเพราะเขาจะได้ไปจัดการระบบจัดการในในในร้านค้าหรือใน
ครับ ใช่ใช่ใช่แล้วก็เราจะมีหลักสูตรนะเราก็จะอบรม
ครับ อืม
นะแล้วก็จะไปฝึกปฏิบัติจริงก็คือมาตรงนี้เลยนะครับ
ครับ ครับผม
อีกหลักสูตรหนึ่งที่เรากำลังคิดอยู่ก็คือเรื่องของเครื่องสำอางฮาลาล
เครื่องสำอางฮาลาลนะฮะ
ฮาลา cosmetic
อันนี้ใช้หลักสูตรใช้เวลาไง
อันนี้ใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือน
อ๋อหนึ่งเดือนครับ
หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนเนี่ยเอ่ออยู่ที่ว่าเราจะจัดการเรื่องเวลาแต่ว่าไม่เกินหนึ่งเดือนประมาณหนึ่งหนึ่งเดือน
ประมาณประมาณเราอ่าเราตีกรอบไว้อ่า
ครับ ทำงานร่วมกับ
ครับ
สมาคมที่ที่ส่งออกทางด้านเครื่องสำอางไปยังกลุ่มประเทศอาหรับ
อืมครับครับ ครับผมฮะ
แล้วก็ได้ เอ็ม โอ ยู เรียบร้อยแล้ว
เอ็ม โอ ยูแล้วครับผม
ซึ่ง อาจารย์สมานจะเห็นได้ว่าทุกอย่างที่สถาบันมอทำหลักสูตรขึ้นมาเนี่ยเราจะไม่ได้ทำแบบตามลำพังเราจะมี
ครับ ใช่
partner เราจะมี
partner ใช่ครับผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านนั้น
ภาคีผู้เชี่ยวชาญ ใช่เพราะเรามองว่าทฤษฎีอย่างเดียวมันไม่พอ
<coughs> ใช่ครับ
มันต้องปฏิบัติได้ด้วยเพราะฉะนั้นจากจากทฤษฎีสู่การปฏิบัติเนี่ย
ใช่ครับ อืม
เราต้องได้ผู้เชี่ยวชาญด้านนั้นจริงๆ
จริงฮะ
ไม่งั้นเราก็ทำงานไม่ได้จบไปก็ก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะฉะนั้นอีกสี่หลักสูตรเนี่ยก็รอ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 ติดตามแล้วกันนะครับ
ครับ <laughs> ครับ ฮะ
ว่าเอ่อเมื่อไหร่จะเปิดนะแล้วก็จะเอ่อรับอะไรนะผู้เรียน
ครับผม ยังไง
ยังไงนะมีเงื่อนไขอะไรบ้าง
แบบไหน ครับผมเอ่ออาจารย์ฮะอีกประเด็นหนึ่งที่ทางสถาบันเนี่ยได้ดำเนินการเรื่องนี้มาตลอดและเป็นที่ยอมรับของไม่ใช่สังคมประเทศไทยอย่างเดียวนะแต่เป็นสังคมของต่างประเทศนี่ก็คือเรื่องงาน World h a p e x
ครับ
เป็นยังไงครับปีนี้เป็นไงอาจารย์ครับ
ครับปีนี้นะครับงาน World HAPEX
ครับ
หรือว่างานจัดประชุมแล้วก็งานแสดงสินค้าฮาลาลนะที่ศูนย์ประชุมนานาชาตินะครับที่ที่มอหาดใหญ่
ครับ อือฮึ ครับครับ ที่มาอาจารย์ครับ
ครับก็จะจัดระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบหก กรกฎาคมปีนี้ก็จะจะดูยิ่งใหญ่กว่าปีที่แล้วนะครับในเรื่องของ
อืม ครับ
คอนเซปต์งานโดยเฉพาะงานด้านวิชาการเราจะมีสัมมนาด้วย
ครับ อืม
สัมมนาก็หมายความว่าเราจะมีการนำเสนอ paper
ครับอ๋อฮะ
ในเรื่องจาก มหาลัยต่างๆที่เรามีเครือข่ายอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะจากกลุ่มประเทศอาหรับ
อาครับ คอ๋อครับ
ซาอุนะ
ครับ
อิมิเรตบาเรนเนี่ยก็จะเดินทาง
ครับ มา มาร่วมอืม
โอมานด้วยนะครับกาตาร์แล้วก็จะมีจากจากอาเซียนเนี่ยมาร่วมสัมมนากับเรานะครับแล้วก็จะมี
ครับ ครับ อืม
forum
อ๋อครับ
ก็เหมือนเดิม forum ก็จะมีในเรื่องของโลจิสติกฮาลาลเรื่องท่องเที่ยว
ครับๆๆครับ อืม
คือองค์ความรู้ที่เราจะเปิดเนี่ย
ที่เราคุยกันเนี่ยก็มาเปิดอยู่ที่นั่นอืม
เราใส่ ครับผมผมมองว่า
ครับ
ฮาลาลเนี่ยมันต้องเป็น comprehensive ฮาลาล
ใช่
มันจะครอบคลุมทุกมิติ
ครับ
ว่าเรามีอะไรบ้างที่ครอบคลุมและที่สำคัญและก็เป็นจุดแข็งของมหาลัยสงขลานครินทร์ก็คือ
ครับ
มีศาสตร์ทุกอย่างเลยที่เกี่ยวข้องที่พูดเมื่อกี้นี้มีหมดเลยครับ
อืม ครับผม
เรื่องเครื่องสำอางเราก็มีคณะเภสัช
ครับ
เรื่องการท่องเที่ยวเรามีคณะท่องเที่ยว
อืม
นะครับเรื่องโลจิสติกส์เราก็มีคณะการจัดการเพราะฉะนั้นในเรื่องของศาสตร์ที่มีอยู่แล้วเนี่ยมันสามารถจะมาบูรณาการได้อย่างสบายเลย
ครับครับ อื ม
นะครับธีมของ World HAPEX ปีนี้คือฮาลาลเพื่อสุขภาพ
อืม
นะเพื่อสุขภาพเราเน้นเรื่องอาหารเพื่อสุขภาพ
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของบริการเพื่อสุขภาพนะก็จะมีบูธของโรงพยาบาลต่างๆที่ที่เกี่ยวข้องด้านด้านสุขภาพเนี่ยมาร่วมจัดบูธด้วยครับอาจารย์อันนี้ก็อยากจะเชิญชวนให้นะพี่น้องมุสลิมแล้วก็ทุกๆศาสนิกนะครับมาร่วมงาน
อืม ครับ ครับผม ครับ อาครับ อืม
World HAPEX ปีนี้ครับ สิบสามถึงสิบหก กรกฎาคมที่มอ.หาดใหญ่ครับ
ครับผมฮะ ท่านผู้ชมครับ นั่นก็เป็นอีกงานหนึ่งนะครับ ผมเชื่อว่าไม่เฉพาะคนในหาดใหญ่
ครับ
นะฮะ เรียกว่าท่านอยู่จังหวัดไหนมีโอกาสมาเที่ยวสงขลานะก็แวะมาที่งาน World HAPEX นะ
ครับ
ตามวันเวลาที่อาจารย์ได้พูดถึงท่านผู้ชมครับ
ครับผม
นั่นก็คือเรื่องราวที่เราได้พูดคุยกันนะครับ ผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้นะฮะก็จะเป็นประโยชน์ร่วมกันกับสังคมนั่นเอง และอีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าท่านผู้ชมที่ชมรายการบุตรหลานหรือแม้แต่ตัวท่านเองถ้าสนใจในเรื่องหลักสูตรต่างๆ ก็คงจะมีโอกาสนะครับได้มาติดต่อนะครับหรือเรียนรู้ด้วยกันกับสถาบันฮาลาลมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วันนี้ทางรายการต้องขอขอบพระคุณครับท่านดรอัสมานตาลีเป็นอย่างสูงนะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
ครับ วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ผมสมานงามขนงและท่านดรอัสมานตาลีต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเพียงเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ เราจะเห็นว่าสถาบันฮาลาลมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับได้มีความมุ่งมั่นและตั้งใจนะครับที่จะจัดงานขึ้นมา ซึ่งทำมาอย่างต่อเนื่องและปีนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเกี่ยวกับงานฮาลาลในระดับนานาชาตินั่นเอง นี่คือทั้งหมดของรายการวิถีธรรมวิถีไทย ซึ่งพบกันเป็นประจำนะครับ วันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้ว ผมสมานงามขนงและทีมงานของเราทุกคนตลาดท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ มุสลิมผู้หนึ่งผู้ใดซึ่งคิดจะทำสิ่งที่ไม่ดีไม่ว่าด้วยตัวเขาเองหรือกับผู้อื่นเพียงแค่คิดไม่ดีเฉยๆแต่ทว่ามิได้พูดออกมาหรือมิได้ลงมือกระทำเช่นนี้ศาสนาไม่ถือว่าเขามีความผิดแต่อย่างใดเพราะเขาเพียงแต่คิดเพียงอย่างเดียวเท่านั้นแต่ตราบใดที่เขาลงมือทำหรือพูดในสิ่งที่เขาคิดไม่ดีเช่นนี้เขาถึงจะมีความผิดท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าแท้จริงพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามิทรงเอาผิดต่อประชาชาติของฉันกรณีที่เขาเพียงแต่นึกคิดสิ่งที่ไม่ดีในใจของเขาเท่านั้นโดยมิได้พูดออกมาหรือมิได้ลงมือกระทำ บันทึกโดยมุสลิม